ซื้อสลักอมสินพิเศษ1ปี400,000บาทนะครับการันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม4,640บาทนะครับถูกรางวัลในบ้างเดี๋ยวเรา มาชมรายละเอียดกันนะครับตอนนี้สลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งแบบใบสลักและแบบดิทัานนะครับถ้าคุณซื้อในช่วงเดือนเมษายนเป็นปต้นไปเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่า100ล้านบาทนานๆจะเพิ่มรางวัลพิเศษทีหนึง่งเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเราไม่รู้แหละว่าใครจะโชคดีไม่โชคดีเราก็ซื้อไว้ก่อนเพราะยังไงเงินต้นไม่หายแถมได้ดอกเบีย้ยแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลเนาะนะครับฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลักอมสินพิเศษดีท่าน1ปีและแบบสลักอมสินพิเศษ1ปีแบบไปสลักนะครับรางวัลพิเศษออกจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวัลน,นะครับ1ล้านบาทจำนวนรวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะรางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะรวมเป็น31รางวัลรวมมูลค่า100ล้านบาทโอครั้งที่2นี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาสาลุ้นุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะ,ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากอมสินพิเศษที่ท่าน1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษาย,ยน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อ,อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อ,อไว้ในตอนอก่อนมีนาคม68แเนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากอมสินพิเศษที่ท่าน1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎา,าคม2568ก็คือในวันนี้วันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากอมสินพิเศษนะครับปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน3 1หลัรางวัล กำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลน,นั่นเองนะครับธนาคารเอ,เองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลน,นะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารอมสินนั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในงวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากที่ท่านนะครับ1ปีนะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็รางวัลอื่นๆอ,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 อีกมากมายแล้วก็ดอกเบีย้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบีย้ยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสลักอมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะาพูดสลักดีท่านนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดีท่านเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10บล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ อรอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทําได้โดยเช่นเดียวกันนะครับรักเก์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดายอยู่ตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้งราคาขายหน่วยละ1 0 0บาท รายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย0.2บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.2ต่อปีนะครับ20สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วยอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปีซื้อ1 4 0 0 0บาทจะได้รับ4,000หน่วย4,000หน่วยนั้นถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน4หมายเลขด้วยกัน80คูณ4ก็320บาท320บาทคูณ12ก็3,840บาทนะครับรับไปเลยครบกําหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์ูณ4,000หน่วยเท่ากับ4,800บาทถูกรางวัลทุกงวดนะครับ320บาทคูณ12ก็3,840บาท 4 8 0 0บาทบวก ,3840 บาทเป็น4,4640บาทรับไปเลยนะครับเอาแยกเฉพาะอัตราดอกเบีย้ยกับผลตอบแทนดอกเบีย้ยนะครับ800บาทบวกผลตอบแทนนะครับที่ถูกางวัลนะ308เอ่อ3,840บาทเป็นผลตอบแทนรวม4 6 4 0บบาทนั่นเอง ก่อนจากการใครมีคำถามาอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กดซับคา์นะครับอย่าลืมเด็ดขาดว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับรางวัลมูลค่า100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดกับสลักอมสินนะครับก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ300แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ สองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีมา้าสิม,มา้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ